สวัสดีครับ อยู่กับ Dusit รถมือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม เป็นรถบ้านนะครับ รถใช้งานเนาะเป็นดรีม100นะครับ หรือว่าหลายคนเรียกว่าท้ายมน นะครับคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ สีเดิม อันนี้ผมไม่ได้ขัดเลยนะ ไม่ได้ล้างเลย ก็คือเอามาถ่ายแบบเนี้ย ให้รู้ว่าเดิมเลยนะครับ นี่เดิมไหมทุกคนเดิมไหม ยัง สติ๊กเกอร์ก็เดิมนะครับ แต่ก็มีซีดเพราะว่ารถมันน่าจะอายุ นานมากนะครับ แต่ล้อไม่สวยเนาะเป็นสนิมนะครับ มีบังโซ่มาเรียบร้อย อันนี้เคยต่อไม่ได้พ่วงนะ แต่นี่ก็คือเขาทำไว้แบบ รถเข็นข้างหลังนะครับ สวยมากนะครับ แต่อันนี้โช้คก็ สนิมบ้าง คันนี้เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นให้ใหม่นะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่อง สวยสวยเหมาะสำหรับคนใช้งานนี่อันนี้ รถเขาเริ่มอายุมากนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเนาะต้องบำรุงรักษาแหละ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ระบบไฟใช้ได้นะครับ <laughs> ตกใจ ลูกชายนะครับชอบขายรถด้วยนะครับ นี่ไฟเลี้ยวใช้ได้หมดเลยนะครับ เอาไปต่อภาษีได้เลย นะครับ ใช้งานได้เครื่องดีมากนะครับ แต่ก็จะมีหอนสไตล์ดีมนะครับ เล็กๆน้อยๆ เช้าครับเดี๋ยว ต้องอุ่นเครื่องนะครับ จริงๆรถต้องอุ่นเครื่องก่อนนะนี่เนี่ยคำแนะนำ ติดเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องมีคันเร่งนี่ จริงรถเขาต้องรถทุกคันนี้ต้องอุ่นเครื่องก่อนที่เราจะใช้นะครับ เขาน่าจะเป็นแบบการแบบให้พวกน้ำมันเครื่องวิ่งเข้าไปแบบ ได้ครบ เรียกอะไรอุปกรณ์ของเขานะครับ หลายคนไม่รู้นะ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้อุ่น ถ้าใช้ก็ใช้เลย เครื่องดีนะครับ เครื่องนิ่มอยู่นะครับ เหมาะสำหรับเอาไป ขี่ทำงานขี่ในเมืองอ่ะได้เลยดีเลย เกวัดไม่ดีหมดเลยนะนี่ทุกคนดูความ เก นี่ดี ดีนะครับ แนะนำเลยคันนี้ใครหาอยู่นะ นิ่มนะนิ่มเลย ไม่แค่สองอะไร200,000เอ้ยหรือครบรอบไปแล้วนะเนี่ย แต่ก็เครื่องโอเคครับไม่ต้อง บางทีไอตัวหน้าไมล์เนี่ยเราสนใจมากไม่ได้บางทีก็มีการกอเหมือนกันนะครับ สนใจแค่ว่าเครื่องดีไหม นะครับใครหาอยู่เนาะ เบาะก็เปลี่ยนใหม่ด้วย ผมพาชมใต้นี่ก่อนแป๊บนึง แต่กุญแจนี่ไม่น่าใช่ของเขานะมันดอกยาวนะครับน่าจะเป็นของรถยนต์นี่โห เดิมจริงนะทุกคนเนี่ย เดิมไหมเดิมไหม เงาวับ ถังสวยอยู่นะ เงาอันนี้คือผมยังไม่เคย อันนี้เขามีการเขียนไว้1 กันยายน อันนี้ยังไม่ได้ลง น้ำยานะครับเดี๋ยวตอน ถ่ายรูปผมจะต้องขัดบ้างเพราะว่าเขาจะสวยขึ้นมานะครับ <coughs> ขอโทษทีนะครับใครหาอยู่นะนี่แบบคลิปแบบละเอียดเลย